คุณผู้ชมครับ วันนี้มาอัดรายการกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครกับรายการ
เหลาข่าวกับ
อ้อจิมบนเพจ Good Morning พระนคร วันนี้พวกเราเตรียมเนื้อหากันมาหนามาก หนาปากเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
กล้องไม่อัด
ผม ผมไม่ได้กดอัด อ้า ตีเลย อ่ะ ขอโทษด้วย โอ้ย ชิบหายต้องเสียเวลามานั่งอัดใหม่อีก เนี่ยกูแท้ๆเลย อุตส่าห์เตรียมการมาดีว่าวางแผนวันนี้นะใจต้องตอบกาตั้งกล้อง
แล้วคืออาจจะจบแล้วอะ
เออเนี่ยจะจบรายการแล้วเนี่ย ลืมอัดวิดีโอเนี่ยคือแล้วนั่งพูดอะไรไปก็ไม่รู้โทรศัพท์ปิด โอ้ย เครียดว่ะ ทำยังไงดีวะเนี่ย
ถ่ายมา
ไปกลับโรงเรียนเว้ย
bye bye
เออตา
see you later sucker
แม่งโคตรซักเลยโอ้ไม่ไหวแล้ว
สงสาร
ใช่ไหม
ถูกเราทำมาเพื่ออะไร
คือแบบ แล้วนะครับแบบทั้งทำอะไรอยู่จอดำปึ๊ดแล้วนั่งเล่าอะไรอยู่แล้วให้ใครฟังคือแบบคนเดินผ่านมานึกว่าเราเป็น
รอลองล่อให้ผีพายแถวนั้นฟัง
เออเยอะนึกว่าเป็นคนบ้า
เออเป็นคนบ้า
แบบ เออจำไว้นะอัดวิดีโออะไรอย่าลืมกดอัดนะ
อย่าลืมเช็คกล้อง
ใช่ ผมอันนี้เป็นความผิดพลาดผมเองไง
วันนี้โปรดิวเซอร์ไม่มา
เออโปรดิวเซอร์ไม่มา อ่ะไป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 กลับเรียนกลับเรียน